oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
โอ้ยคนนั้นเหรอคะคนนั้นน่ากลัวที่สุดเลยค่ะถ้าพี่เอแต่งตัวอะไรไม่ดีอะไรอย่างเนี้ยยกหูมาทันทีดุทุกอย่างก็เลยวานแฟนคลับพี่เอทุกคนนะคะถ้าพี่เอทำอะไรไม่ดีอย่าฟ้องพี่อั้มนะคะพี่เอกราบอะค่ะวันนี้เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เขาว่าไงบ้าง
เสื้อตัวนี้ไม่ได้นะเออทรงผมนี้ไม่ได้นะก็คุณแม่ค่ะลูกอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ถึงสวยแค่ไหนแม่ที่บ้านก็ต้องบอกว่าลูกนิดนึงอย่างเนี้ยนิดนึงลูก
ไม่ได้นะ ในฐานะดาราหน้าใหม่อะไร
ดาราหน้าใหม่อย่างเนี้ย
อย่างเงี้ย เออ
คือน้องๆก็ชอบแซวว่าเดี๋ยวนี้พี่เอเริ่มไม่เป็นผู้จัดการดาราแล้วเริ่มเป็นดาราหน้าใหม่ก็เลยรู้สึกว่าดาราหน้าใหม่คนนี้รู้สึกดีใจมากคือจริงๆพี่เอชอบตรงที่คนชมว่าสวยอย่างเนี้ยค่ะคือผอมอย่างเดียวอ่ะมันยากไอ้เนี้ยคือผอมอย่างเดียวถ้าไม่สวยอ่ะมันก็กระไรอยู่แต่ตอนนี้เหมือนน้องๆหลายคนบอกว่าอุ้ยพี่เอสวยขึ้นพี่เอสวยขึ้นอย่างเนี้ยค่ะก็รู้สึกแบบว่ามันเหมือนคนชมว่าเราดูดีขึ้นเราก็ดีใจอย่างเนี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะอันนี้เป็นความภูมิใจที่ว่าผอมแล้วสวยอย่างเนี้ยค่ะผิวดีอย่างเนี้ยค่ะน้องๆก็พูดกันอย่างเนี้ยค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราสวยเราเราสวยหรือยังคะตอนนี้
พี่เอไม่สามารถตอบได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอพูดเองว่าตัวเองสวยเดี๋ยวโดนน้องๆด่าอีกว่าคำว่าสวยน่าจะให้คนอื่นชมไม่ใช่พี่เอพูดเองไงเนี้ยค่ะก็คือถามเราดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ร้อยกิโลกว่าเนี้ยค่ะตอนนี้ก็ไม่ดำเท่าไหร่เนี้ยค่ะผิวก็ดีขึ้นอะไรทุกอย่างไงเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่า มีความเออมั่นใจในตัวเองมากขึ้นว่าแบบว่าเออเราดูดีขึ้น
โดยเฉพาะเออผู้จัดการทำเป็นของเราเขาว่าไงบ้าง
โอ้ยคนนั้นเหรอคะคนนั้นน่ากลัวที่สุดเลยค่ะถ้าพี่เอแต่งตัวอะไรไม่ดีอะไรอย่างเนี้ยยกหูมาทันทีดุทุกอย่างก็เลยวานแฟนคลับพี่เอทุกคนนะคะถ้าพี่เอทำอะไรไม่ดีอย่าฟ้องพี่อั้มนะคะพี่เอกราบอะค่ะเพราะพี่อั้มยกหูทันทีพี่เอไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะจะห้าทุ่มเที่ยงคืนถ้า เอฟ ซี ไปฟ้องว่าพี่เอพี่อั้มไปจัดการพี่เอหน่อยนะพี่อั้มเธอวันนี้เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ เสื้อตัวนี้ไม่ได้นะเออทรงผมนี้ไม่ได้นะอะไรแบบนี้ค่ะวันนี้
ก็คือผู้จัดการผู้จัดการทำเป็นต้องต้องวีน
น้องๆก็ ใช่น้องๆอย่าไปบอกพี่อั้มนะคะว่าพี่เอแต่งยังไงเดี๋ยววันนี้พี่อั้มก็โทรมาอีกว่าเธอทำอะไรเนี่ยผมอะไรเนี่ยหน้าอะไร
สำหรับลุควันนี้ถือว่าน่าจะผ่าน คิว ซี พี่อ้ำ
น่าจะผ่าน คิว ซี พี่อั้มนะคะไอ้เนี้ยอยู่ที่ เอฟ ซี พี่อั้มจะไปฟ้องพี่อั้มกันไหมไอ้เนี้ยค่ะเออเดี๋ยว ก็แกก็มีแหละค่ะติติงไอ้เนี้ยค่ะ ก็คุณแม่ค่ะลูกไอ้เนี้ยค่ะ <laughs> ลูกแต่งตัวออกจากบ้านน่ะถึงสวยแค่ไหนแม่ที่บ้านก็ต้องบอกว่าลูกนิดนึงไอ้เนี้ยนิดนึงลูกอะไรเนี้ยนิดนึงรองเท้าไม่เรียบร้อยหรือเปล่าคอปกไม่เรียบร้อยพี่อั้มก็คือเขารักเราอะนะคะเขาก็เลยต้องดูแลเราก็ต้องยอมให้เขาดุเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขารักเราอย่างเนี้ยค่ะ
ไม่ได้นะ
พี่อ้ำเขาเซ็กซี่ไหมคะ
อืม พี่อั้มก็ชอบดุพี่เอว่าทำไมเธอแต่งแบบนี้อย่างเนี้ยเออแต่พี่เอในไอจีพี่อั้มพี่อั้มก็แต่งหนักกว่าพี่เออีกอย่างเนี้ยค่ะซึ่งอันนี้พี่เอก็เลยก็เลยแบบเออทำหูทวนลมไปอย่างเนี้ยค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ